สวัสดีเพื่อนๆชาว Yaris Ative สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเข้าศูนย์นะครับ ให้ได้ราคาที่ถูกนะครับ หลายๆคนนะอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า ทาง Toyota เนี่ยเขามีโครงการนะครับเป็นแพ็กเกจการเช็คระยะนะครับที่เรียกว่า Smart Plan นะครับ Smart Plan เนี่ยเป็นโครงการของอทาง Toyota เขานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าศูนย์ ในราคาที่ถูกลงครับ เช่น ถ้าเราเข้าศูนย์อ่ะครั้งละประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย นะครับ เราก็จะเหลือประมาณสักพันสองพันสามหรือพันหนึ่งนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะไปเช็คอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นการเช็คระยะมาตรฐานครับ เช่นราคาเนี่ยถ้าเราซื้อเนี่ยเราจะซื้อประมาณสามระยะนะครับ ก็คือระยะ อ่าหนึ่งหมื่นโลสองหมื่นโลสามหมื่นโลนะครับ ซื้อมาหมดสามครั้งนะครับ คือจะเป็นการเหมาจ่ายการเช็คระยะทั้งหมดสามครั้งเลยนะครับ ถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็ใช้ทั้งหมดสามครั้งนะครับ เหมือนกับว่าถ้าเราซื้อทั้งหมดสามพันแปดร้อยจากที่เห็นนะครับซื้อทั้งหมดสามพันแปดร้อยเราก็หารสามครับ อ่าหารสามก็ตกอ่าอยู่ประมาณสัก ครั้งละพันสาม ถูกไหมครั้งละพันสามแต่การเช็คระยะแบบประมาณสองหมื่นโลเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณพันเจ็ด แสดงว่าเราประหยัดไปแล้วประมาณสี่ร้อยนะครับสี่ห้าร้อย นะครับถ้าเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ไป เอ่อ ไปใช้ใช้การถ่ายของเหลวเพิ่มจากปกตินะครับ อันนั้นเราก็ทำได้แล้วเราก็จ่ายเพิ่มไปนะครับ แต่ถ้าเป็นการเช็คระยะปกติมันก็ประหยัดไปได้สี่ห้าร้อยเลย นะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจ ตัวแพ็กเกจเช็คระยะของ Smart Plan นะครับ ที่เป็น Yaris Ative นะครับ ตัว สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับที่คอมเมนต์นะครับ เพราะว่าตัว Yaris Ative เนี่ยเพิ่งมานะครับเพิ่งมาล่าสุดเลย ปกติแล้ว Fortuner อ่า Yaris Cross อ่า Yaris Corolla Cross อะไรพวกเนี้ยมานานแล้ว นะ Corolla Cross เนี่ยมานานแล้ว Innova เนี่ยมานานแล้ว หรือว่า Yaris ตัวเก่ามานานแล้วนะครับ แต่เป็นตัว Ative สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม เพิ่งมานะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ซื้อหนึ่งครั้งเนี่ยก็เข้าไปเช็คระยะได้สามครั้ง ถ้าคุณสนใจแล้วจะติดต่อสอบถามก็สอบถามไปที่แชทได้เลยนะครับ แชทของร้านค้านะครับ เวลาซื้อเนี่ยเขาจะถามเลขตัวถังนะครับ ว่าตัวถังเลขเราเลขอะไรอะไรยังไงนะครับ เขาจะทำการบันทึกตัวถังของเราเนี่ยเข้าไปในระบบ นะครับ คราวนี้ ทั้งหมดสามครั้งเนี่ยเราก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว เราก็เหมือนเหมาจ่ายไปแล้วสามครั้ง นะครับ หรือว่าเราจะไปเช็คระยะเพิ่มอะไรเพิ่ม หรือว่าไปทำเพิ่มเนี่ยจ่ายแพ็กเกจปกติเราก็ไปเสียเพิ่มต่างหากนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจสามารถสั่งซื้อ Smart Plan นะครับของ Yaris Ative ได้เลยนะครับ ที่ตรงคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ